วันนี้เป็นวันแรกนะครับของนโยบายแก้หนี้ครั้งใหญ่ของรัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ไม่รู้จะแก้สำเร็จไหมไม่รู้จะทำได้ไหมแก้ได้ไม่ได้ไม่ได้อยู่ที่รัฐบาลอย่างเดียวรัฐบาลก็เรียกว่าเป็นผู้อำนวยการเป็นคนกลางเปิดให้มีการเจรจาพูดคุยระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้เจ้าหนี้ไม่มายอมไม่มาแก้เจ้าหนี้ไม่ยอม ลูกหนี้ถ้าทำผิดกฎหมายก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายใช้กฎหมายจัดการใช้สรรพากรใช้ตำรวจ นะแต่ว่าถ้าเป็นลูกหนี้ที่ชอบโดยกฎหมายนั้นก็ว่ากันไปตามกระบวนการยุติธรรมวันนี้ทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้เปิดศาลากลางจังหวัด เปิดที่ว่าการอำเภอแล้วก็กรุงเทพก็สำนักงานเขตนะทั้งกรุงเทพมหานคร50 เขตก็ให้ประชาชนที่มีปัญหาหนี้สินที่ต้องการความช่วยเหลือจากการแก้หนี้ของรัฐบาลให้ไปลงทะเบียนกันนะครับบางจังหวัดเนี่ยเปิดขึ้นมาในไม่ทันถึงชั่วโมงเนี่ยมีคนมานั่งรอทั้ง 30-40 คนแล้วนะตั้งแต่เช้าโดยเฉพาะเพชรบูรณ์เนี่ยผมคุยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์กฤษคงเมืองนะครับท่านจับมือน้องชายผู้การเพชรบูรณ์เป็นน้องชายท่านผู้ว่านะก็ถือว่าสองพี่น้องก็จัดการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับเพราะงั้นวันนี้ก็มีการลงทะเบียนกันเป็นวันแรกซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านย้ำนะเดี๋ยวจะเป็นการเข้าใจผิดท่านบอกว่าโครงการนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นการลดหนี้ยกหนี้พักหนี้นะ แต่ และไม่ได้ช่วยหนี้ให้ได้ด้วยนะแต่เป็นการให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้และลูกหนี้ซึ่งถ้าคิดดอกเบี้ยที่เป็นธรรมลูกหนี้ก็สามารถใช้หนี้ได้เจ้าหนี้ก็ไม่ถูกเบี้ยวหนี้เจ้าหนี้ไม่ต้องไปกดดันกดขี่ข่มเหงหรือใช้วิธีการทวงหนี้ที่ผิดกฎหมายซึ่งเป็นเจตนารมณ์ของรัฐบาลที่ต้องการให้เกิดความเป็นธรรมไม่เสียหายกับลูกหนี้และเจ้าหนี้โดยขอยืนยันว่าลูกหนี้ยังเป็นหนี้อยู่โดยมีอัตราดอกเบี้ยที่สามารถ หาใช้คืนได้ สำหรับกรอบเวลาที่จะเห็นผลสำเร็จของการแก้หนี้นั้นเนี่ยนักข่าวถามคุณอนุทินก็บอกว่าขอให้รอฟังรายละเอียดในวันที่ 8 ธันวาคม นะครับที่นายกรัฐมนตรีจะเป็นประธานคิกออฟนะครับกับหน่วยงานที่จะดำเนินการก็คือ อำเภอและผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรทั่วประเทศซึ่งจะจัดขึ้นที่เมืองทองธานี ขณะเดียวกันคุณอนุทินก็ย้ำว่าการแก้หนี้เป็นขั้นตอนการไกล่เกลี่ยไม่ได้มีเจตนาที่จะขุดคุ้ยปูมหลังขออย่าไปกังวลเรื่องอื่นเป็นเรื่องของหน่วยงานอื่นเราไม่มีเวลาไปขยายขณะที่กระบวนการไกล่เกลี่ยจะมีขั้นตอนอย่างไรคุณอนุทินก็เชื่อว่าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานมีทั้งศาสตร์และศิลป์ในการเข้าไปไกล่เกลี่ยประนีประนอมคงไม่มีวิธีการเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับกระบวนการหากเมื่อมีไกล่เกลี่ยแล้วเจ้าหนี้ไม่ยอมมา ก็ต้องเอาสัญญาเงินกู้มาดูถ้าตรงไหนขัดต่อกฎหมายก็ไม่ต้องปฏิบัติตามและจะมีการคุ้มครองให้เกิดความเป็นธรรมแต่ถ้าเจ้าหนี้ยังคิดดอกเบี้ยในอัตราที่สูงจนเกินความสามารถที่ลูกหนี้จะชำระหนี้ได้นั้น นะครับ ส่วนนี้ก็จะต้องหายไปแต่โครงการของรัฐบาลจะวินวินทั้งสองฝ่ายเจ้าหนี้ได้เงินคืนลูกหนี้ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะดอกเบี้ยก็จะลดลงเพราะว่าเป็นดอกเบี้ยที่ชอบโดยกฎหมาย